แต่ว่าเอาเดี๋ยวก่อนสิฟังนิทานของอาขยานหลวงพ่อสักวันลูกหลานของอาขยานว่าจังไดก็ ยามยังน้อย ให้เจ้ามันเฮียนคุณ บุญเฮามีสิยศสูงเพียงฟ้า ไปไพ่หนาหาเงินได้ล้านหมื่นไผปลูกท่วมโอ้ตื่นเงินเดี่ยบอกแกนทงจือเอาจำเอาเด้อลูกหลานเด้อเป็นคนโง่ผู้ดีของพ่อของแม่เป็นคนโง่ผู้ดีของครูบาอาจารย์แกแล้วกันนี่ขออนุโมทนาคุณแม่ธนพรคำพูนจากอำเภอตระการพืชผลเดี๋ยวเป็นฝากจตุปัจจัยไว้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดนเติบมาแล้ว ครั้งหนึ่ง ในตอนนั้น หัวหน้าหมาในนี่ก็มีหัวหน้าคือกันเด้ มันสิมีหัวหน้าฝูงของมันนะ ครั้งหนึ่งนั่นหัวหน้าหมาในเนี่ยก็นำฝูงของมันเนี่ยจำนวนหลวงหลาย ลอยข้ามแม่น้ำไปอย่างปลอดภัย แต่ว่าในท่านใดที่หมาในทุกโตขึ้นไปอยู่ทั้งตะปังตรงกันข้าม ทั้งผู้นำและบริวารของมันก็ถือแตนตอดอย่างสาหัสสกัน ปากบวมตาปิดไปตามๆกัน หมาในเรานั่นก็แล่นหนีแตนไปไกลแสนไกล พอข้ามไปแล้วปรากฏว่ามันไปถือแตนตอด ก็แล่นหนีละปันแล่นแบบไกลแสนไกลเลยจึงได้พ้นเขตแดนของแตนที่แสนที่หุดุไล่ ในมือต่อมา หัวหน้าหมาในก็นำฝูงมันไปที่หิมแม่น้ำที่ข้ามไปฟังตรงกันข้ามคือจังกับเมื่อวานที่ผ่านมา แต่ว่าในชั้นที่เก่าลงไปในน้ำ จะล้ำลึกขึ้นมาได้ว่าอ้าว ตาขืนข้ามไปจากจุดเดิมจุดเก่านี่ พวกเฮานี่แกสิต้องถือแตนตอด ถือแตนโจมตีที่ฟังพุ่น คือจังกับเมื่อวาน พอหัวหน้ามาในมันขึ้นได้จังสัน มันก็เลยถอยหลังกลับขึ้นทั้งบกทั้งโคกไป หัวหน้าหมาในก็เลยนำฝูง ไปทางใต้อีกไกลแล้วจึงข้ามแม่น้ำไปยังปลอดภัยทุกโต ญาติโยมนิทานเรื่องนี้ มันสอนให้ฮู้ว่านี่ล่ะมันสอนให้ฮู้ว่า เมื่อวานนี่ ก็คือครูของมือนี่นี่ล่ะวันซึ่งเป็นครูญาติโยมทุกคนเนาะนี่แหละเขาจึงบอกว่าประสบการณ์เนี่ยมันสอนเฮา ประสบการณ์ อันใดที่เฮาเฮ็ดเฮาทำไปแล้วมันบ่ดีอันใดที่เฮาเฮ็ดเฮาทำไปแล้วมันบ่เกิดคุณบ่เกิดประโยชน์เฮาก็จำบทเรียนอันนั้นไว้ตัวไหนที่มันดีมันงาม ให้เฮาเฮ็ดเอาให้เฮาทำเอาจำบทเรียนที่ดีงามไว้ คือจังกับหัวหน้าหมาในหัวหน้าฝูงของมันจังซี่แล้วเนาะข้ามฟังแม่น้ำข้ามมองนี่ว่าซั่นเอาข้ามมองนี่ละว่าซั่นพอข้ามไปฮอดปั๊บแตนมันไล่ตอดบัดนี้โอ้ยบ่แม่นธรรมดามองนั่นมีแต่แตนดุร้ายทั้งนั้นว่าซั่นมันไล่ตอดมือใหม่มาบัดนี้ที่ข้ามอีกเอาช่วงมองเก่านี่ล่ะว่าซั่น พอลงไปฮอดน้ำแล้วเอ้าแนมไปห้วยมองนี่มันมองเก่าตัวเดียวว่าซั่นถ้าแม่นข้ามไปอีกเนี่ยแตนมันก็ต้องตอดเฮาอีกเด้ว่าซั่นพวกเฮาก็ต้องหนีอีกเด้เอาหลบไปมองเอื้อนดีกว่าว่าซั่นไปจากมองนี่เดี๋ยวถ้าแม่นข้ามไป ลอยข้ามไปตุ๊บปัดตุ๊บเปไปขึ้นคอกปั๊บแตนตอดอีกว่าซั่นแม่งสิแล่นหนีอีกเด้อว่าซั่น มันจำเป็นบทเรียนเนี่ยญาติโยมโซโกโซปันความทุกข์ความโศกความเศร้าอีหยังต่างๆนี่จำไว้เป็นบทเรียน ว่า ความทุกข์ความยากความลำบากมันเกิดมาจากบทเรียนความผิดหวังความล้มเหลวมันก็เกิดมาจากบทเรียน จำบทเรียนเหล่านั้นไว้เอาบทเรียนเหล่านั้นล่ะมันมีคุณค่ามาเตือนสติแต่ถ้าหากว่ามันเป็นเส้นทางของความบ่ดีบ่งามกับบ่เฮ็ดบ่ทำแม่นบ่ญาติโยมโซโกโซปันอย่าไปเฮ็ดอย่าไปทำมัน อย่าไปแตะต้องอย่าไปของแวะคือจังกับผู้ที่ไปเสพยาเสพติดไปเสพสุรายาบ้าไปประพฤติผิดในกามไปขี้ต้มขี้ตัวหลอกลวงไปลักไปขโมยโกงกินคอร์รัปชัน จำบทเรียนมันไว้แหละเด้ไปเข็นไปฆ่าไปเบียดเบียนผู้อื่นจำบทเรียนมันไว้แหละเด้ว่าโอ้ถ้าไปเฮ็ดจังซี่เนี่ยมันทุกข์เด้เนี่ยต้องเสียผู้เสียคนต้องติดคุกติดตารางบ่ได้เด้เนี่ยว่าซั่นเฮาก็อย่าไปเฮ็ดมันญาติโยมหลีกไปให้มันไกลๆหลีกให้มันห่างเลยบ่ไปของไปแวะบ่ไปแตะต้องมันอีกนะหนีไปให้มันไกลๆนั่นล่ะมันเป็นบทเรียนที่บ่ดีอย่าไปต้องไปแวะแต่ว่าถ้าตัวใดมันเป็นบทเรียนดีเขาก็เก็บมานี่เขาจึงเอิ้นว่าวันซึ่งเป็นครูนี่ล่ะให้จำให้จื้อให้จำเนี่ยสมองของเฮาดิให้จื้อให้จำญาติโยมจำแต่เรื่องที่มันดีๆอย่าไปจื้อไปจำเรื่องที่มันเลวร้ายเด้อญาติโยมโซโปโซคอน สิ่งไหนที่มันเลวร้ายอย่าไปจำนี่ล่ะทิ้งมันเนี่ยลืมมันซะ บางเทื่อนี่อีหยังที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเรื่องเลวร้ายที่มันผ่านไปแล้วลืมมันซะ ปล่อยมันไปอย่าไปเก็บมาครุ่นคิดให้มันเป็นทุกข์อีกเนี่ยตั้งต้นชีวิตเริ่มชีวิตใหม่ในทิศทางที่ถูกต้องคือจังกับหมาใน ที่เป็นนิทานนี่แหละมันจำบทเรียนมันไปว่าโอ้นี่บ่ได้ตัวเดียวว่าซั่นนี่ล่ะบทเรียนที่ผ่านมามันจะเป็นครูสอนเฮาแม่นบ่ล่ะญาติโยมโซโฟโซคอน เป็นเรื่องที่น่าคิดคือกันเนาะเอาละเมื่อนี้แนมเบิ่งนาฬิกาคือสิเบิดเวลาเนาะก็สิได้จดจำวันซึ่งเป็นครูแหละเนาะเอาเรื่องของหมาในนี่ไปเป็นบทเรียนเนาะสอนจิตแต่แม่นเอาไปคิดบ่ดีมันเป็นทุกข์เอาก็จำว่าโอ้บ่ดีมันเป็นทุกข์เอามาคิดดีคิดดีมันเป็นทุกข์เนาะเฮาก็คิดดีแม่นบ่ล่ะญาติโยม มันก็เป็นครูเฮาจังซี่ล่ะประสบการณ์ต่างๆที่มันเป็นไปในชีวิตมันก็จะเป็นสิ่งที่เตือนจิตสะกิดใจเราอยู่เสมอไม่ได้ขาดเนาะ